สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในรายวิชาการงานอาชีพวันนี้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม งานเกษตรนะคะ ในหนังสือเราจะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เด็กๆลองเปิดดูในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เจอหรือยังเอ่ย งานเกษตรก็จะพวก เอ่อ เกี่ยวกับ การปลูกผักสวนครัวของเรานะคะ ปลูกผักไว้กินในบ้านในสวนครัวนะคะ เป็นพืชที่ เอ่อ เราปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนนะคะ ใช้พื้นที่น้อยๆในการปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตเร็วนะคะ ปลูกได้ทั้ง เอ่อ แบบตั้งพื้น แขวนบ้าง ในพวกยางรถยนต์ยังใช้ได้นะคะ ขวดน้ำอะไรอย่างนี้ ขวดพลาสติกนะคะ ในแปลงเพาะหรือในแปลงเพาะปลูกต่างๆนั่นเองนะคะ การปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็จะมีอยู่ หลายประเภท ที่เรานำมาปลูกแล้วก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นสาระ สะระแหน่ โหระพา กะเพรา มะเขือ ต้นหอม ผักชี อะไรแบบนี้นะคะ ที่เรานำมาปลูกแล้วก็สามารถนำมาใช้ บริโภคในครัวเรือนของเราได้นะคะ อ่ะ เด็กๆดูในหนังสือหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ก็จะเห็นว่า การ ปลูกผักสวนครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำมาเป็นอาหารพวกอาหารที่พวกที่มีต้นสามารถนำมาประกอบอาหารได้ นะคะ เป็นผลหรือเป็นฝักอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ มี แตงกวา บวบ ถั่วฝักยาว ถั่วเขียว ถั่วลันเตา มะนาวนะคะ มะระ ฟักทอง พริกชนิดต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วก็มะเขือชนิดต่างๆนะคะ ซึ่งเราสามารถนำมา เป็นอาหารได้ ซึ่งลักษณะของเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นฝัก เป็นผลอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปผักสวนครัวที่ใช้ราก นะคะ คือเขามีรากนั่นเองนะคะ ลำต้นเขาจะอยู่ใต้ดิน เป็นหัวสามารถนำมาเป็นอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นขิง หอมแดง ตะไคร้ ข่า หอมหัวใหญ่ ขมิ้น หัวไชเท้าแบบนี้นะคะ พวกพวกเหล่านี้หัวเขาจะอยู่ใต้ดินนะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้นะคะ ในส่วนต่อไป ผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นนะคะนำมาเป็นอาหารนำมาประกอบอาหารได้มีผักอะไรบ้าง ผักชี โหระพา กะเพรา ใบสะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย ผักบุ้งจีน มีอะไรอีกลูก มีคะน้า ผักกาด หอม ตะไคร้ อ่า ตะไคร้ในส่วนนี้เขาก็จะนำลำต้นมาประกอบอาหารได้เช่นกันนะคะ ผักชีฝรั่งตำลึงขึ้นช่าย พวกนี้นะคะเขาก็จะนำใบมาประกอบอาหารใช่ไหม เด็กๆก็อาจจะเคยเห็นนะคะ หรือเคยได้ทานนะคะ ผักสวนครัวที่ใช้ดอกนะคะในการนำมาประกอบอาหาร เช่นอะไรบ้าง อ่ะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย กะหล่ำดอก เคยเห็นไหมคะ น่าจะเคยเห็น ดอกโสนนะคะ เคยเห็นเปล่า อันนี้ก็นำมากิน ดอกแค ดอกขจร และมีดอกอะไร ดอกขึ้นช่ายนะคะ อันนี้ก็สามารถนำมาประกอบอาหารได้เช่นกันนะคะ ในส่วนต่อไป ผักสวนครัวที่ใช้กาบใบหรือก้านใบนำมาประกอบอาหารมีอะไรบ้างเช่น กระเทียมใบ ต้นหอม กุนช่ายขาว กุนช่ายเขียว คูนนะคะ อันนี้พวกนี้ก็จะสามารถแบบเอาก้านใบเป็นก้านเป็นต้นเอาก้านมันนะมาประกอบอาหารนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ผักสวนครัวนะคะ ก็จะสามารถที่ที่ที่เราเห็นมาเมื่อสักครู่นะคะ เราสามารถนำมาประกอบอาหารในครอบครัวในครัวเรือนของเราให้บริโภคใช้ในครัวเรือนเราได้นะคะ ในส่วนของงานวันนี้ให้เด็กๆดูในหนังสือ เปิดไปเลยค่ะ หน้าที่แปดสิบ หน้าที่แปดสิบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพ แล้วเขียนวงกลมล้อมรอบ ผักสวนครัวที่ตนเองรู้จัก มันจะมีรายการผักมาให้เป็นพืชเลย เด็กๆรู้จักผักชนิดใดบ้าง ให้วงกลมล้อมรอบมานะคะ จากนั้น ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ มีแค่ข้อที่หนึ่งในหน้า แปดสิบ เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เจอกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ